ผู้หญิงที่มีเซ็กซ์น้อยกว่าสัปดาห์ละครั้ง เสี่ยงที่จะเกิดโรคต่างๆ จนเสียชีวิตมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับผู้หญิงที่มีเซ็กซ์บ่อยกว่า พอมีผลการวิจัยถูกตีพิมพ์ออกมาแบบนี้ จากวารสาร Journal Psychosexual Health และถูกแพทย์ไทยอย่างหมอหมู รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีระศักดิ์ จรัสชัยศรี อาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ หมอศรีนครินทร์วิโรจน์หยิบมาพูดถึงเรื่องนี้เลยยิ่งเป็นที่สนใจเข้าไปใหญ่ ซึ่งเป็นงานวิจัยจากการสำรวจสุขภาพและโภชนาการแห่งชาติสหรัฐอเมริกา ระหว่างปี สองพันห้า ถึง สองพันสิบ แต่เพิ่งมาตีพิมพ์เมื่อปีที่ผ่านมานี่เอง ระบุชัดว่าการมีเซ็กอย่างสม่ำเสมอ หรือมากกว่าหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิต ซึ่งเมื่อทีมข่าวต่อสายตรงไปยังหมอหมูเจ้าของโพสต์ ให้ช่วยอธิบายงานวิจัยนี้เพิ่มเติม เลยได้คำตอบว่าจริงๆแล้ว ปัจจัยอื่นๆเช่น สุขภาพโดยรวมและพฤติกรรมการใช้ชีวิตน่าจะส่งผลด้วยเหมือนกัน เพราะงั้นถ้าจะให้ดีควรมีการศึกษาเพิ่มเติมจากงานวิจัยนี้ เพราะข้อมูลที่เผยแพร่ออกมาไม่ได้ระบุชัดว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่พูดถึงมาจากอะไร รวมสาเหตุจากการคิดสั้น จากอุบัติเหตุหรือโรคร้ายต่างๆด้วยหรือเปล่า เพราะในงานวิจัยที่สำรวจกลุ่มเป้าหมายในช่วงวัย ยี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปี จำนวนทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบสอง คน พบว่าในกลุ่มผู้ที่มีภาวะซึมเศร้า และมีเซ็กน้อยกว่า ห้าสิบสอง ครั้งต่อปี มีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตสูงขึ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่มีภาวะซึมเศร้าแต่มีเซ็กมากกว่า ห้าสิบสอง ครั้งต่อปี ในงานวิจัยยังบอกอีกว่าการมีเซ็กอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะในผู้หญิงจะยิ่งช่วยลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากทุกสาเหตุ ยิ่งถ้าในผู้ที่มีภาวะซึมเศร้า แล้วมีความถี่ในการมีเซ็กสูงขึ้น ก็อาจช่วยลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้เหมือนกัน ซึ่งแม้แต่หมอหมูเองก็คอนเฟิร์มเรื่องนี้ไว้ให้ เพราะโดยหลักการแล้วมันมีการพิสูจน์เชิงวิทยาศาสตร์มาก่อนว่าการมีเพศสัมพันธ์ที่มากกว่าส่งผลดีต่อสุขภาพแน่นอน
จริงๆ เรื่องของการมีเพศสัมพันธ์มันก็ส่งผลดีต่อร่างกาย บทบาทสำคัญมันคือเรื่องสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด จะลดอัตราการแปรปรวนของอัตราการเต้นหัวใจ เพิ่มการไหลเวียนโลหิตทำให้สุขภาพหัวใจและหลอดเลือดดีขึ้น ซึ่งอันนี้ก็มีการพิสูจน์โดยหลักทางวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว ผมก็ยืนยันว่าเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ที่บ่อยครั้งมากขึ้น อย่างเช่นตามที่เขาอ้างอิงคือมากกว่า ห้าสิบสอง ครั้งต่อปีเนี่ยหรือสัปดาห์ละครั้งเนี่ยมันมีผลดีต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดอยู่แล้ว ตามงานวิจัย ใครมีน้อยแล้วโอกาสเสียชีวิตสูง มันก็มีโอกาสความเป็นไปได้ แต่ตัวเลขมันต้องชัดเจนกว่านี้ในการศึกษา และหาความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนกว่านี้
อย่างที่ผู้เชี่ยวชาญอีกหลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าการมีเซ็กไม่เพียงทำให้รู้สึกพึงพอใจหรือสร้างความสุขเท่านั้น มันยังแฝงไปด้วยประโยชน์ด้านสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้นอนหลับได้ดีขึ้น ช่วยลดความดัน แถมยังถือเป็นวิธีออกกำลังกายที่ดี ช่วยลดความเสี่ยงภาวะหัวใจล้มเหลว ลดความเครียด ทำให้จิตใจไม่ว้าวุ่น แถมยังคลายความวิตกกังวลได้ นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องควบคุมปัสสาวะในผู้หญิงได้ดีขึ้นด้วยส่วนที่บอกว่าผู้หญิงที่มีเซ็กน้อยกว่าหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ มีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น คุณหมอผู้เชี่ยวชาญรายเดิมเตือนว่าอย่าตื่นตระหนกมากเกินไปกับข้อมูลนี้ เพราะถึงการมีเพศสัมพันธ์จะมีประโยชน์หลายด้าน แต่การดูแลสุขภาพด้านอื่นๆควบคู่กันไป ก็สำคัญไม่แพ้กัน
การดูแลสุขภาพอื่นๆการรักษาสุขภาพรับประทานอาหารออกกำลังกายผมว่ายังเป็นปัจจัยสำคัญนะครับในเรื่องของการรักษาสุขภาพตรงนั้นมันจะเป็นการป้องกันเรื่องของการเสียชีวิตโดยไม่พึงประสงค์ได้มาก
ที่น่าสนใจคือมีข้อมูลอีกตัวเคยพูดถึงไว้ว่าผู้ชายที่มีเซ็กซ์ ยี่สิบเอ็ด ครั้งต่อเดือนขึ้นไปช่วยลดความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้ด้วยแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้หมายความว่ามีบ่อยๆจะดีเสมอไปตรงนี้เคยมีผลวิจัยออกมาเตือนว่าผู้ชายที่มีเซ็กซ์บ่อยเกินไปอาจทำให้เสี่ยงต่อการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นแล้วถามว่าจะนับจำนวนครั้งยังไงว่าแบบไหนเรียกบ่อยเกินไปงานวิจัยของ Indiana University เคยระบุความถี่ที่เหมาะสมเอาไว้โดยเทียบกับแต่ละช่วงอายุว่าคนที่อายุ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปีควรมีเซ็กซ์เฉลี่ย หนึ่งร้อยสิบสอง ครั้งต่อปีส่วนคนอายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีควรมีเฉลี่ยปีละ แปดสิบหก ครั้งแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการมีเซ็กซ์ทุกวันบ่งบอกถึงพฤติกรรมการมีเซ็กซ์ที่มากเกินไปตราบใดที่คู่รักยังคงเพลิดเพลินกับกิจกรรมดังกล่าวและมีการป้องกันโรคติดต่อที่เหมาะสมเพียงพอ